เรากำลังวิ่งไปหาความสำเร็จ หรือเรากำลังวิ่งหนีตัวเอง ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เราอยากสำเร็จจริงๆ หรือเราแค่ไม่อยากแพ้มัน สองอย่างนี้ต่างกันไกลมากเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับคนจำนวนมากทำอะไรก็เร่งรีบไปหมดใช่ไหมฮะอยากได้ไวอยากเห็นผลเร็วอยากประสบความสำเร็จเร็ว แต่ไม่เคยมีใครมานั่งถามตัวเองเลยครับว่า แล้วเราเดินทางมายังไง ผมเห็นหลายคนครับไปถึงความสำเร็จเร็วมากครับ แต่ไปผิดทาง สุดท้ายนะครับ ก็ต้องวิ่งกลับมาเจ็บกว่าตอนเริ่มต้นซะอีกถูกไหมฮะ เพราะอะไร เพราะเขาไปโฟกัสแค่เรื่องถึงเมื่อไหร่ แต่ไม่เคยโฟกัสเรื่องว่าเดินทางไปยังไง คุณลองคิดดูนะครับ ระหว่างทางที่เรากำลังวิ่ง มันสอนเราเยอะกว่าปลายทางอีกนะครับ นิสัยเราเกิดตรงนั้น วินัยเราก็เกิดตรงนั้นเช่นกันครับ ความเข้าใจตัวเองก็เกิดตรงนั้น ความคิดเราโตตรงนั้นครับ ความดีความซื่อสัตย์ทั้งหมดนั้น มันเกิดในเส้นทางครับ ไม่ใช่วันที่เราไปถึงเส้นชัย รู้ไหมครับทำไมคนยุคนี้ถึงเลือกวิธีที่ง่ายกว่ายอมที่เหนื่อยจริงๆ ทุกวันนี้นะครับ คนจำนวนมากอยากได้แต่ไม่อยากเป็น หมายถึงคืออยากได้ผลลัพธ์นะครับ แต่ไม่อยากเป็นคนที่คู่ควรกับผลลัพธ์นั้น อยากรวยนะครับ แต่ไม่อยากฝึกฝน อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่อยากล้ม อยากให้คนชื่นชม แต่ไม่อยากสร้างคุณค่า สุดท้ายนะครับ เขาก็เลือกทางที่ไวที่สุด ไม่ใช่ทางที่ถูกที่สุดนะครับ และรู้อะไรไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาชนะครับ ชนะแบบคนแพ้ เพราะเขาแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แพ้ให้ความกลัว แพ้ให้ความอยาก แพ้ให้ความรีบร้อน แพ้ให้ความไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเดินทางไกลได้ และที่หนักกว่าคือเขาแพ้ให้ตัวเองครับ เพราะไม่กล้าพัฒนาตัวเองเลยเลือกทางลัด ผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ถามตัวเองดูว่าความสำเร็จที่เราอยากได้ครับ เราอยากได้มันแบบไหนครับ แบบไวๆแล้วก็พังเร็วๆ หรือค่อยๆเดินแต่ยืนยาวและมั่นคงครับ เวลาเรามองความสำเร็จนะครับของใครสักคน เรามักมองว่าเขาได้อะไร แต่เราไม่เคยได้มองเลยว่าเขากลายเป็นคนแบบไหน รางวัลอยู่กับเราไม่นาน แต่ตัวตนที่เราเป็นตอนเดินทางอยู่กับเราตลอดชีวิต บางคนนะครับ ได้เงินมาเยอะนะครับ แต่ใช้ชีวิตแบบต้องคอยปิดบัง ต้องคอยกลัวความจริง ต้องคอยทำตัวเหมือนคนที่ตัวเองก็ไม่ภูมิใจ ซึ่งความจริงนะครับ คุณอยากได้ชีวิตแบบนั้นเหรอ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีใครอยากสำเร็จแล้วเกลียดตัวเองหรอกครับ จริงไหมฮะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เขาบอกว่าคนดีนะครับ บวกความขยัน บวกคิดเป็น เท่ากับความสำเร็จที่ไม่มีวันพัง คำว่าคนดีเฉยๆอาจจะไม่พอแล้วนะครับสำหรับยุคนี้ เราต้องเป็นคนดีที่มีความขยัน คนดีที่คิดเป็น และเป็นคนดีที่ไม่หยุดพัฒนานะครับ และสุดท้ายต้องเป็นคนดีที่เลือกอยู่ในระบบที่ถูกต้อง เพราะถ้าคุณเป็นคนดีมากนะครับ แต่ไปอยู่ที่ผิด คุณจะถูกกลืนครับ คุณจะเหนื่อย คุณจะท้อ และจะเริ่มไม่เชื่อว่าความดีสำเร็จได้จริง ผมอยากจะแบ่งปันอย่างนี้นะครับว่าทุกความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ ต้องมี สาม อย่างนี้ครับ หนึ่ง ระบบที่สร้างคนครับ สอง ครับ ทีมที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม นะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงหรือ mentor นะครับ ที่คอยดึงให้เราเติบโตอย่างเร็ว สี่ นะครับ เครื่องมือที่ทำงานแทนบางอย่างให้เราได้ สมัยก่อนนะครับ คนต้องเก่งเองทุกเรื่อง แต่ยุคนี้นะครับ คนฉลาดคือคนที่ใช้ระบบเก่งครับ ใช้ทีมเก่งครับ ใช้คนเก่ง ใช้เครื่องมือเก่ง เพราะความสำเร็จที่ดีนะครับ ไม่ได้เกิดจากคนเก่งครับ แต่เกิดจากคนธรรมดาที่เลือกเดินบนถนนที่สร้างมาเพื่อเขา นี่แหละครับ มันคือความสำเร็จที่ทำให้คุณไม่ต้องโกงใคร ไม่ต้องมองหาทางลัด ไม่ต้องเหนื่อยจนพัง แต่โตได้แบบเป็นคนดีแบบเต็มตัวนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนหลังจากฟังคลิปนี้จบนะครับ ลองกลับไปคิดถึงคำนี้ดีๆนะครับ จงเป็นคนดีที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วสูญเสียความดี เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ ความสำเร็จมีเยอะครับ แต่คนที่สำเร็จแบบดีๆ หาไม่ง่ายเลยนะครับในยุคนี้ ผมอยากให้คุณนะครับ เป็นหนึ่งในคนนั้น และผมก็รู้ว่าคุณทำได้แน่นอน คุณสามารถแอดไลน์เข้ามานะครับ เพื่อรับ E-book ฟรีครับ ที่เป็นที่รวบรวมวิธีคิด วิธีเริ่มต้น วิธีเดินบนเส้นทางที่ดี บวกโตและยั่งยืนได้ครับ เพราะผมเชื่อว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ มันเริ่มจาก mindset ที่ถูกต้องครับ ในหนังสือนะครับ The New Framework Mindset นะครับ คุณสามารถกดรับฟรีได้ที่ ไลน์ นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ